ผลเสียของคนชอบนินทา การนินทาว่าร้ายผู้อื่น มีทุกสังคม มีทุกชนชั้น การนินทาเป็นพลังงานลบๆ มันส่งผลเสียหายทั้งผู้พูดและผู้กล่าวถึง ทำให้คนอื่นเสียชื่อเสียง ในทางตรงกันข้าม การพูดนินทานินทาผู้อื่นแล้ว มันก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วย วันนี้โค้ชต้อมจะมายกตัวอย่าง โค้ชต้อมก็ได้ไปอ่านหนังสือนิทานเรื่อง The King Midas and the Donkey Ear นะคะ ในเรื่องก็จะมีอยู่ว่า มีพระราชาอยู่เมืองหนึ่ง พระราชาองค์นั้นก็มีหูเหมือนลา พระราชานั้นก็ชอบตัดผมกับช่างตัดผมประจำตัว แล้วช่างตัดผมประจำตัว ก็ตัดผมให้พระราชาอยู่เสมอ แต่ช่างนิสัยของช่างตัดผมของพระราชานั้น เป็นคนนิสัยไม่ค่อยจะดีชอบนินทา ชอบไปป่าวประกาศว่า พระราชานั้นมีหูเหมือนลา ไปที่ใดๆก็ป่าวประกาศ พูดถึงเรื่องของพระราชาอย่างเสียหายหาย ไปป่าวประกาศบอกว่าพระราชานั้นมีหูเหมือนลา อยู่มาวันหนึ่งนะคะก็เรื่องที่ช่างตัดผมไปป่าวประกาศ ก็ได้ไปถึงหูพระราชา พระราชาองค์นั้นก็ทรงกริ้วมาก พระราชาจึงสั่งทหารไปจับตัวช่างตัดผมคนนั้นมา ก็ตัดสินจำคุกนะคะทำให้ชีวิตตกต่ำลงเลยนะคะ ช่างตัดผม การกล่าวว่าร้ายคนอื่น มันมีแต่ผลร้าย การนินทาหรือใส่ร้ายผู้อื่นเป็นพลังงานลบๆ คำพูด พูดแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่น จะทำให้คนอื่นที่เขาได้ฟังเขาจะไปพูดต่อๆกัน ในทางเสียหาย แล้วคนที่โดนนินทาก็เสียหายไปด้วย การนินทาว่าร้ายคนอื่น คนอื่นก็จะเอาไปพูดต่อ ต่อกันว่า คนนั้นพูดถึงคนนี้แบบนี้ด้วยนะ ทำให้ แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว คำพูด ความทุกข์ของคนอื่นมีรสหวานปานน้ำผึ้ง การนินทาผู้อื่นทำให้หัวใจผู้คนรู้สึกว่าเพลิดเพลินก็เพียงไม่นาน เป็นความสุขเพียงชั่วขณะ เหมือนได้รับประทานอาหารรสอร่อย คนที่ไม่มีความอ่อนโยนต่อผู้อื่น และพูดแต่หาความเพลิดเพลินทางอารมณ์แบบนี้ สุดท้ายก็ไม่มีใครชอบ และคนอื่นก็โดนมองว่า